กับผมจ่าสิบเอกอนุชิตสงกลางเป็นช่างซ่อมเครื่องดนตรีประจำกองดุริยางค์ทหารบก ในวันนี้จะขอแนะนำ การถอด ชิ้นส่วน B flat Trumpet และการประกอบเพื่อให้อยู่ในสภาพการใช้งานต่อไป
ต่อไปจะเป็นการแนะนำการถอดชิ้นส่วน และการประกอบชิ้นส่วนของ B flat Trumpet B flat Trumpet จะมีชิ้นส่วนใหญ่ๆ คือกำพวด ปากเป่าหรือ mouthpiece แล้วแต่เราจะเรียกนะครับ มีลูกสูบ 3 ลูก ลูกสูบทรัมเป็ต จะมีอยู่ 2 แบบ คือลูกสูบ ที่มีสปริงบน ก็แบบนี้นะครับ จะมีสปริงบนนะครับ มีสปริงบนนะครับ ติดอยู่ด้านบนกับตัวลูกสูบ อีก แบบหนึ่งจะเป็นลูกสูบที่มีสปริงอยู่ด้านล่างนะครับ จะใช้ระบบการดันเหมือนกันนะครับ แต่ละลูกสูบ ภายในตัวลูกสูบจะมีวาล์วไกด์ หรือว่านมหนูที่เราเรียกกันนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ บนกับล่าง สปริงบนสปริงล่างจะไม่เหมือนกันนะครับ วาล์วไกด์ มีไว้ทำอะไรนะครับ วาล์วไกด์มีไว้สำหรับ ใช้เป็นตัวบังคับ ให้ท่อลูกสูบนะครับ และก็ท่อลมนะครับ ให้รูลูกสูบและรูท่อลม บังคับให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับ ถ้าไม่มีตัววาล์วไกด์ จะไม่สามารถใช้ปฏิบัติงานได้นะครับ จากนั้นก็มีท่อลมประจำท่อลูกสูบมี4ท่อลมนะครับ แล้วก็มี ท่อลำโพงนะครับ นี่คือส่วนประกอบของทรัมเป็ตนะครับ ทำไมเราต้องถอดชิ้นส่วนทรัมเป็ต นะครับ การถอดชิ้นส่วนทรัมเป็ตก็เพื่อให้ง่าย สะดวกต่อการทำความสะอาด และการปฏิบัติบำรุง ซึ่งจะได้กล่าวในลำดับต่อไปนะครับ ณ ที่นี้จะแนะนำเฉพาะ B flat Trumpet ที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่มีการชำรุด นะครับ ก่อนการถอด ควรจะหาภาชนะ สำหรับไว้วางชิ้นส่วน แล้วก็ผ้านุ่มลักษณะนี้นะครับ ลูกสูบเมื่อถอดออกแล้วนะครับ ควรวางในภาชนะที่เตรียมไว้นะครับ เพื่อ ป้องกันการ ลื่นไหลและตกหล่นของลูกสูบ ซึ่งลูกสูบของทรัมเป็ต จะเป็นส่วนที่สำคัญมากหรือเป็นหัวใจของเครื่องก็ว่าได้นะครับ เมื่อถอดลูกสูบแล้ว ก็จะมาถอดท่อลมนะครับ เป็นลำดับต่อไป ถามว่า ถ้าเราถอดท่อลมก่อนถอดลูกสูบจะทำได้ไหม ก็ได้เช่นกันนะครับแต่การถอดท่อลมโดยที่มีส่วนประกอบของลูกสูบอยู่กับตัวเครื่องนะครับ การถอดท่อลม ทุกท่อนะครับจะต้องกดลูกสูบ นั้นๆทุกครั้งเสมอนะครับเนื่องจากในตัวเครื่องจะมีแรงดันของอากาศนะครับ ถ้าเราไม่กด ลูกสูบจะทำให้สามารถดึงออกยากนะครับก็คือถ้าเผื่อจะกด นะครับลูกสูบที่1นะครับถอดท่อลมที่1ก็กดลูกสูบที่1นะครับก็จะสามารถถอด ได้โดยง่ายนะครับ ต่อไป ก็จะถอดชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ก็คือขั้นแรกก็คือถอดเมาส์พีซนะครับ ต่อไปก็ถอดลูกสูบนะครับลูกสูบที่1นะครับ วางในภาชนะ ที่สามารถกันลื่นและหล่นได้ นะครับลูกสูบที่2นะครับ ลูกสูบที่3นะครับวางไว้ แล้วก็จะทำการถอด ท่อลม นะครับ1นะครับ2นะครับ ก็ท่อลม3นะครับ แล้วก็ท่อลมที่4นะครับ แล้วก็ถอดฝาล่างนะครับ1 2นี่นะครับ ถอดฝาล่าง ขั้นตอนการถอดก็ เสร็จสิ้นนะครับก็จะได้ลักษณะนี้ ครับ ต่อไป ก็คือการประกอบชิ้นส่วน ต่างๆเข้าที่เดิมนะครับ เมื่อกี้ที่เราถอดเราจะถอดลูกสูบก่อนนะครับแต่การประกอบ เราจะประกอบท่อลมก่อนเป็นหลักนะครับ ถามว่าทำไมก็เรื่องการ แรงดันของอากาศเหมือนเดิมนะครับ เราจะประกอบท่อลมนะครับ หนึ่งนะครับ เราถอดท่อลมให้ตรงตำแหน่งของท่อ ต่างๆนะครับเหมือนเดิมครับเหมือนกับที่เราถอดออกมานะครับ แล้วก็ใส่ฝาสูบ ซึ่งฝาสูบล่างจะใส่ตรงลูกสูบ อันไหนก็ได้นะครับสามารถใส่กันได้ ต่อไปก็คือการประกอบ ลูกสูบนะครับ ลูกสูบแต่ละลูก จะมีหมายเลขกำกับนะครับก็ใส่ให้ตรงนะครับหมายเลข1นะครับ และอย่าลืมว่าในตัวลูกสูบมีวาล์วไกด์นะครับ วาล์วไกด์จะมี2ด้านนะครับ เล็กกับใหญ่ นะครับ เราจะต้องใส่ดูภายในลูกสูบจะมีร่องเล็กกับร่องใหญ่นะครับเราจะต้องใส่ให้ตรงนะครับ ลูกสูบที่1นะครับ ลูกสูบที่2หมุนนะครับหมุนหาร่องของวาล์วไกด์ให้ตรง นะครับ ลูกสูบที่3นี่ก็เมาส์พีซนะครับ ก็เสร็จสิ้นการถอดประกอบ นะครับและลองเป่า ดูนะครับโดยใช้ลมไม่ต้องใช้เสียงนะครับโดยใช้ลมเป่า นะครับ เพราะถ้าเผื่อใส่ ลูกสูบไม่ถูกนะครับลมจะไม่ผ่านเลยไม่สามารถจะใช้การได้นะครับถ้าเผื่อลมผ่านหมดก็ เสร็จสิ้นขั้นตอนนี้ครับ ในคราวต่อไปก็จะได้แนะนำวิธีการล้างทำความสะอาดชิ้นส่วน ของ B Flat Trumpet และการปฏิบัติบำรุงรักษาเบื้องต้นครับ